โรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนแห่งนี้นะครับ จากที่ได้ปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านพุทธานุเคราะห์ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีนักศึกษาได้มาปฏิบัติการสอน แล้วก็มาสังเกตการสอนที่โรงเรียนเรานะครับ ก็จำนวนทั้งหมดมี 631 คนด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าจำนวนมากพอสมควรนะครับ ในส่วนที่เป็นนักเรียนในฐานะที่เป็นโรงเรียนบ้านๆนะครับ ที่อยู่ชานเมืองนะครับ แล้วก็5 ป.6 นะครับ แล้วก็มีห้องสมุดนะครับ ห้องสมุด แล้วก็มีโรงอาหารแต่ละเสร็จครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอินทรครับ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ครับ วันนี้ผมได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยครูกันครับ ในการเป็นพิธีกรดำเนินกิจกรรมต้อนรับครูรุสนีย์ สาเมาะ และโอกาสบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนที่แห่งนี้ครับ ลำดับต่อไป ขอให้ทุกท่านได้รับชมการแสดงต้อนรับครูรุสนีย์ สาเมาะ จากตัวแทนนักเรียนชั้น ป.5/1 ด้วยการขับร้องอานาชีดในบทเพลงชื่อว่า ส่งต่อความหวัง จากวงเซาตุลอิสลาม ในการนี้ขอเชิญทีมอานาชีดขึ้นบนเวทีเลยครับ
Adaku kepada Umi Madinah takkan terubah walau sudah ziarah. Sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah.
Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.
พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 วันนี้พวกเราจะมาร้องอานาชีดส่งต่อความหวัง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ในวันที่ฟ้ามืดมน
เมฆฝนโปรยปรายลงมา รอคอยให้ถึงในวันที่ฟ้าสดใส เธอยังคงต้องอดทน ฝันใฝ่อยู่เรื่อยไป เพื่อได้พบเจอกับวันใหม่ที่งดงาม เธอจะต้องเข้มแข็ง เธอจะต้องมีศรัทธา มอบหมายแล้วเดินหน้าเพื่อพระองค์ ในวันที่เธอท้อ อุปสรรคที่เข้ามาถาโถม ขอให้จงอดทนและไม่หวั่นไหว เราจะขอส่งต่อความรัก ส่งแรงพลังให้เธอก้าวไปสู่จุดหมายด้วยความหวัง ให้ความฝันเป็นดังตั้งใจ เราจะขอส่งต่อรอยยิ้ม ให้โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ ให้เธอและฉันได้เข้าใจ เราจะคอยอยู่เคียงข้างกันตลอ ไป Kita sebagai umat Islam harus prihatin. Dia saudara Islam harus dikasihi. Janganlah menghina, jagalah sebaiknya, bantulah mereka dengan segalanya. เราจะขอส่งต่อความรัก ส่งแรงพลังให้เธอก้าวไปสู่จุดหมายด้วยความหวัง ให้ความฝันเป็นดังตั้งใจ เราจะขอส่งต่อรอยยิ้ม ให้โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ ให้เธอและฉันได้เข้าใจ เราจะคอยอยู่เคียงข้างกัน เราจะขอส่งต่อความรัก ส่งแรงพลังให้เธอก้าวไปสู่จุดหมายด้วยความหวัง ให้ความฝันเป็นดังตั้งใจ เราจะขอส่งต่อรอยยิ้ม ให้โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ ให้เธอและฉันได้เข้าใจ เราจะคอยอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เธอจะยังมีฉันตรงนี้ไม่ห่างหาย وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับทีมอานาชีด
กล่าวต้อนรับนะครับ จากตัวแทนนะครับคณะกรรมการสถานศึกษา
วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ สำหรับชาวบ้านสะโรนะครับ แล้วก็เป็นวันที่เสียใจของทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ครับ ที่ว่าขาดบุคลากรครูสักคนหนึ่งนะครับ ที่ย้ายต้องอยู่บรรจุอยู่โรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนนะครับ อยู่ซอยนี้นะครับ ซอย 9 ครับ ที่โรงรถทัวร์ครับ ครับ บ้านผมก็อยู่ละแวกนี้ครับ ผมไม่ไกลจากโรงเรียน ถึงแม้โรงพักมีปัญหาผมก็ช่วยนะครับ ตอนนั้นนะครับ พอตอนนี้มันเหลือแค่โรงเรียนอนามัยที่ผมรับผิดชอบอยู่ ช่วยกำกับดูแลนะครับ เป็นการที่ว่ามอบหมายของอัลลอฮ์ช่วยตามบังคับ ตามคุ้มครองพวกเราที่มาในวันนี้นะครับ เพราะว่าในฐานะว่าการดุอานี้มันเป็นสิ่งที่พิเศษ สิ่งที่สำคัญมากนะครับ สำหรับคนมุสลิมนะครับ ขอให้อัลลอฮ์ช่วยประทาน
ท่านประธานคณะกรรมการศึกษานะครับ นายโยเนนะครับ ซึ่งท่านก็ได้เสียสละเวลา ก็เสียสละ ให้ขอเรียนเชิญนายสัญญา สารสนะนะครับ เพื่อมากล่าวส่งนะครับ ซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 11 จังหวัดยะลา ขอเรียนเชิญบนเวทีครับ
ย้ายไปศูนย์การศึกษาพิเศษสตูลในวันนี้ครับ ท่านก็เลยเป็นประธานกลุ่ม ก็ต้องหาวิชาการมาด้วยครับ กลุ่มนี้เนาะครับ ก็ครับ ก็เมื่อเข้ามานะครับ ก็มาดูโรงเรียนราชการที่แค่ 2 ไร่นะ แต่ว่าดูแล้วการใช้สอยต่างๆ ทุกอณูพื้นที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็นักเรียน 631 คนครับ 631 คน ก็ถือว่าเอาชนะเอกชนได้ ถือว่าสุดยอดนะครับ สุดยอด แล้วก็ทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ของเรานั้นก็แค่ ถ้า 10 มิถุนายนนะครับ ก็ 547 แต่ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 11 จังหวัดยะลายังไม่นิ่ง เพราะอะไรครับ เพราะว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์รับนักเรียนไม่มีรอบไม่มีรุ่นครับ มาได้เลย เพราะฉะนั้นขอฝากทางนี้ ถือว่าทางนี้เขาตูม ทางนี้ก็ถือว่าเป็นหน่วยบริการทางนู้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะอยู่ไกล ราชประชานุเคราะห์ 40 ไกล งั้นขอจากท่าน ผอ. ทางคณะกรรมการศึกษา หากมีเด็กที่ลำบากด้อยโอกาสเมื่อไหร่ส่งได้ทันที ไม่ต้องถามว่ารับไหมอะไรยังไง คือเรารับตลอด ไม่มีรอบไม่มีรุ่นครับ เพราะว่าถ้าเราจะด้อยโอกาส คือจริงๆแล้วน้องเขา อยู่อาโคโพครับก็อยู่ใกล้อยู่กับเทพาเหมือนกับเป็นท่านผอก็เป็นผอนะครับก็อยู่เทพาอยู่ท่าม่วงก็แสดงว่าคนพอญาติพออยู่บ้านใกล้ๆกันก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นนะครับอบอุ่นก็สบายใจได้น้องรุสนีแบบนี้ก็สบายใจได้นะครับก็น้องรุสนีตอนแรกก็คือบอกตามตรงว่าตอนจังหวะที่น้องรุสนีมาเราขาดภาษาไทย ซึ่งเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คือภาษาไทยขาดแคลนอย่างแรง แล้วต้องรีบบวชครับต้องรีบบวชนะครับก็กับน้องรุสนีมานะครับก็มาเป็นครูอาจารย์ พอเป็นครูอาจารย์เสร็จก็มาเป็นพนักงานราชการเป็นพนักงานราชการแล้วก็พอครบสอบบรรจุครูผู้ช่วยได้ก็ไปสอบครั้งแรกนะครับไปสอบของพื้นที่จริงๆแล้วช่วงที่น้องรุสนีสอบ สอบกรณีพิเศษ สำนักงานการสอบก็สอบเหมือนกันสอบภายในก็มีนะครับสอบเหมือนกันแต่ว่าน้องก็มาเลือกเขตพื้นที่เขต2ครับก็ สอบก็ติดเลยครับก็ผมก็ แสดงความดีใจมากๆเลยนะครับ แล้วตอนนี้ทางโรงเรียนเราก็ภาษาไทยก็ย้ายที่หนึ่งแล้วก็มาที่หนึ่งนะครับแต่ก็ยังย้ายสองครับก็ภาษาไทยหมดเลย ภาษาไทยหมดเลยสองนะครับสองไปนราธิวาสทางกรรมการการศึกษาซึ่งท่านอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นชุมชนจริงๆครับเป็นชุมชนจริงๆปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับปรึกษาได้ทุกเรื่องกรรมการการศึกษานี้นะครับเป็นประธานกรรมการศึกษาท่านพื้นฐานใหญ่มากนะครับก็ ขอฝากท่านผอนาแน่แล้วก็ท่านรองแล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานครูโรงเรียนบ้านต้นสนทุกท่านฝากไว้น้องไว้ทำงานที่นี่แล้วก็ดูแลมีอะไรก็ตักเตือนกันขอบคุณมากครับครับ
ชุมชนบ้านต้นสนนะคะคณะคุณครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์41จังหวัดยะลานะคะคณะคุณครูโรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนนะคะที่เคารพรักทุกท่านค่ะดิฉันนางนายผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนค่ะก็ขอยินดีต้อนรับนะคะท่านคณะทุกท่านที่ได้มาส่งคุณครูรุสนีสาโมนะคะในโอกาสที่ได้มาดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะในการสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะคะก็วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ทางคณะได้มาส่งซึ่งจริงๆแล้วทางคุณครูรุสนีเองนั้นได้บรรจุตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 นะคะก็เป็นคุณครูต้นสนมาตั้งแต่วันนั้นมารายงานตัวที่นี่นะคะแล้วก็พร้อมคณะเช่นกันนะคะในวันนั้นเองก็ทางคุณครูรุสนีบอกว่าจะมีมาผู้ติดตามมาส่งนะคะก็ตามโดยปกติแล้วเราก็จะเข้าใจว่าจะมีคณะมาส่งประมาณสัก2-3คนนะคะแต่ว่าจากที่ปรากฏเกือบหนึ่งหมู่บ้านประมาณนี้ ภาษาไทยมาตามความต้องการที่ผอเสนอไปนะคะจริงๆแล้วโรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนนั้นมีคุณครูภาษาไทยเดิมอยู่แล้วสามท่านด้วยกันนะคะแต่ด้วยความที่ผอเองและคุณครูเองมองว่าเรามีความที่ต้องการที่จะพัฒนาในเรื่องของภาษาไทยนะคะเพราะว่าในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้อ่านคล่องเขียนคล่องก็เลยต้องการที่อยากได้คุณครูภาษาไทยที่มาเติมเต็มให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนเหมือนที่นี่นอกเหนือจากเอกภาษาไทยจะมีจำนวนมากแล้วคณิตศาสตร์ก็มี2-3คน3คนด้วยกันนะคะแล้วก็เอกปฐมวัยเราเปิด9ห้องเรียน9ห้องเรียนนะคะก็จะมีทั้งหมด8คนด้วยกันที่เอกปฐมวัยนะคะพยายามที่จะเน้นในเรื่องของวิชาเอกนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกปฐมวัยเอกภาษาไทยเอกคณิตศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์ก็จะมีอยู่ประมาณ2ท่านด้วยกันเอกภาษาอังกฤษนะคะก็พยายามจะหาคุณครูที่ตรงเอกมาเพื่อที่จะได้จะเป็นครูที่ไม่ตรงเอกจะเป็นเอกศึกษาเอกศึกษาเอกแล้วแต่ก็มองว่าเอาคุณครูที่วิชาเอกอะไรก็ได้ที่มาสอนระดับปฐมวัยก็คือการแค่เลี้ยงดูแต่บอกว่านี่คือจุดเด่นหรือเป็นโอกาสในการที่เราจะดึงเด็กเข้ามาที่โรงเรียนของเราก็เลยมีความต้องการวิชาเอกปฐมวัยจะเป็นแค่รอบห้องห้องก็เป็นครูอนุบาลปฐมวัยโดยตรงนะคะทำให้ผู้ปกครองเห็นความสำคัญก็ย้ายมาสมัครเรียนที่นี่นะคะแล้วตอนนี้ผอเองก็คือทำได้ในส่วนของปฐมวัยก็คือเกือบครบห้องแล้วอีกท่านหนึ่งกำลังเรียนปฐมวัยอยู่ก็คือเติมเต็มในส่วนของวิชาเอกในแต่ละชั้นที่พยายามให้มองว่านี่คือระดับประถมศึกษาแต่เราทำอย่างไรให้เป็นระดับมัธยมศึกษานั่นคือต้องมีคุณครูวิชาเอกที่ตรงสาขาเพื่อมาที่จะต้องเพิ่มผลสัมฤทธิ์ให้กับนักเรียนของเราตอนนี้เราก็ได้คุณครูเข้ามาตอนแรกเป็นภาษาไทยต้องสามท่านเราได้ภาษาไทยเพิ่มเข้ามาเหตุผลมันตรงกับของหรือเปล่าโอ้ไม่หรอกค่ะเพราะว่าเราต้องมีความเท่าเทียมกันความสำคัญแล้วแต่บทบาทหน้าที่ก็ที่พยายามที่จะก็เรียน on the right job พยายามใช้คุณครูให้ตรงกับความสามารถเหมือนคุณครูสติมาเองเนี่ยเมื่อสักครู่ท่านรองว่ามีความสามารถในเรื่องภาษาไทยใช่ไหมคะก็ให้ไปเลยค่ะอยู่ห้องป.4/1 และความโชคดีค่ะในปีนี้ทางชุมชนบ้านต้นสนนั้นมีวิธีการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์แบบใหม่นิดหน่อยค่ะเพราะปกติแล้วเราจะเรียนนักเรียนการที่ผสมนักเรียนเก่งอ่อนปานกลางอยู่ห้องเดียวกันนะคะเพราะไม่อยากจะให้นักเรียนเป็นปมด้อยแต่พอทำลักษณะอย่างนี้หลายปีผลสัมฤทธิ์เราไม่ได้ขึ้นคือยังอยู่ในระดับที่เมื่อไหร่มันจะขึ้นเราพยายามหาถึงจุดอ่อนจุดบอดแล้วว่าทำอย่างไรซึ่งคุณครูเองก็พยายามเต็มที่เราลองมาคิดใหม่ว่าถ้าเราเปลี่ยนหลัก1ถึงป.3 เรียนผสมกันใช่ไหมคะ เรียนแล้วตั้งแต่ป .1 เรามาประชุมผู้ปกครองค่ะว่าถ้าหากว่าท่านอยากให้ลูกท่านขึ้นป .4 อยู่ที่ห้องคิงห้องเกรดดีคุณจะต้องมีความร่วมมือร่วมกับโรงเรียนตั้งแต่ป .1 ถึงป .3 คุณครูมีความสัมพันธ์ยังไงตอบโต้อย่างไรผู้ปกครองต้องมีความร่วมมือเมื่อขึ้นป .4 เราจะใช้เกณฑ์ในการสอบ NT หากว่านักเรียนทำคะแนนข้อสอบได้อยู่ตามเกณฑ์ที่อยู่ในระดับที่ดีเราก็จะให้อยู่ทับ1ส่วนนักเรียนที่ยังไม่ถึงผ่านเกณฑ์ก็อยู่ทับ2เพื่อง่ายต่อการจัดการสอนของคุณครูตั้งแต่ป .4 ถึงป .6 เพื่อที่จะไปส่งผลให้กับคะแนนป .1 อีกครั้งหนึ่งซึ่งคุณครูรุสนีก็มีความโชคดีมากๆค่ะที่ได้อยู่4/1นะคะก็จะอยู่ห้องคิงก็เพียงแต่ว่าฝากคุณครูรุสนีในส่วนของเรื่องการเรียนการสอนผอไม่กังวลเพราะว่าทางผู้ปกครองการันตีนะคะแต่กังวลในเรื่องของคุณลักษณะคุณประสงค์ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเพราะส่วนใหญ่เด็กเก่งมักจะคิดว่าตัวเองฉันเก่งฉันเลิศดังนั้นจะต้องพยายามส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กกลุ่มเหล่านี้ด้วยนะคะทีนี้ในส่วนของคุณครูรุสนีเองนั้นมาที่นี่ไม่นานนะคะ สูงก็รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนนะคะท่านต่อไปนะคะคุณครูฟัตมะสารและคุณครูฟัตมะเจ๊หางค่ะไปจำสกุลใครเนี่ยคุณครูหัวหน้าฝ่ายปทนะคะท่านต่อไปคุณครูคมอริยาสามะนะคะคุณครูหัวหน้าฝ่ายพัสดุนะคะท่านก็เป็นรักษาการนะคะท่านต่อไปค่ะคุณครูอารินาอาเลนะคะรักษาการนะคะแล้วก็ท่านต่อไปคุณครูมาริหะมาค่ะหัวหน้าวิชาการนะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นตากล้องของเราที่ถือกล้องถ่ายรูปก็จะเป็นคุณครูรสนาสนินะคะหัวหน้าฝ่ายอนุบาลนะคะแล้วก็ท่านต่อไปที่ถือกล้องใหญ่ก็คือคุณครูแวะเนี่ยค่ะมีสองนะคะคุณครูตากล้องของเราคุณครูอนุบาลนะคะคุณครูทำงานจากปราณีพิธีกรของเรานะคะก็ผอยินดีมากๆที่ได้ทำงานร่วมกันกับคุณครูรุสนีและอินชาอัลลอฮ์เราจะทำงานร่วมกันจนเกษียณอายุราชการค่ะก็ขอยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการวัสลามค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้อำนวยการนะคะท่านรองผู้อำนวยการและคณะกรรมการสถานศึกษานะคะตลอดจนเพื่อนครูนะคะจากโรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์41จังหวัดยะลานะคะค่ะสำหรับครูรุษณีนะคะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยมากๆนะคะก็คิดอยู่นะคะว่าตั้งแต่เข้ามานะคะเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะแล้วก็ยิ่งโรงเรียนที่โรงเรียนนะคะผอเป็นคนที่ส่งเสริมให้ลูกน้องได้มีการพัฒนาตัวเองนะคะคือเข้ามาจบในปริญญาตรีได้มาทำงานคนไหนที่ยังไม่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการผอก็จะถามอยู่ตลอดนะคะว่า เตรียมตัวอ่านหนังสือไหมนะคะคือไม่ใช่ว่าแค่ในสังกัดสำนักเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการสอบที่ไหนที่ไหนผอจะเป็นคนที่ส่งข่าวให้กับลูกน้องและจะคอยถามตลอดนะคะซึ่งโดยเฉพาะวิชาหลักๆเราจะรู้ว่าอย่างนะคะก็สมัครสนามแรกเขาก็ได้เลยเพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวความรู้อยู่ก็คืออ่านหนังสือตลอดนะคะก็ในส่วนของตัวเองนะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนของเพื่อนครูนะคะจริงๆแล้วในวันนี้ยังมีเพื่อนครูอีกหลายๆท่านนะคะเกือบทุกท่านนั่นแหละที่จะมาส่งนะคะแต่ว่าเรามีภารกิจงานสอนที่โรงเรียนนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีภารกิจงานสอนนะคะก็ 100% นะคะที่เพื่อนๆก็มาส่งนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นตัวแทนนะคะถือเป็นตัวแทนค่ะก็ขอให้น้องรุษณีนะคะมีความ โชคดีนะคะในชีวิตการทำงานและชีวิตครอบครัวนะคะซึ่งคิดว่าน้องเขาคงไม่หยุดที่แค่ตำแหน่งลูกครูนะคะเพราะว่าก็คุยกับน้องเมื่อวานนะคะที่ไปเจอในการแข่งขันทักษะคณิตศาสตร์แล้วก็บอกน้องว่าหลังจากนี้ก็เตรียมตัวอาจจะไปในลู่สายบริหารอะไรเพราะบุคลิกของเขานะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะก็ยังคุยกับเขาอยู่นะคะก็ขอยินดีกับน้องๆมากๆนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะในการทำงานนะคะมีความประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะและครอบครัวนะคะซึ่งที่นี่นะคะเขาก็บอกว่าอยู่ที่นี่เขามีความรู้สึกว่า เขาเป็นสถานที่ที่เขามีความบอกว่ามาถึงแล้วเขามีความสุขนะคะที่คุยเมื่อวานนะคะก็พอมาอยู่ตรงจริงๆแล้วก็รู้จักโรงเรียนต้นสนมานานพอสมควรเพราะมีเพื่อนครูที่นี่อยู่เหมือนกันนะคะครูมาริยะก็อยู่ที่นี่เขาก็พูดถึงคุยกันตลอดนะคะก็คุยกันตลอดแล้วก็พอมาอยู่พอมาเห็นบรรยากาศแล้วก็รู้เลยที่สุดบอกว่ามาถึงแล้วรู้สึกมีความสุขก็จริงนะคะดูสภาพแวดล้อมนะคะน่าอยู่มากๆค่ะก็ขอแสดงความยินดี
นะครับของตลาดวันนี้เนี่ยนะครับจะมาบอกความรู้สึกซึ่งในฐานะอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็เป็นการพูดคุยตลอดตั้งแต่เจอตั้งแต่เช้านะจนถึงตอนเย็นนะผมเนี่ยนะทีมงานที่อยู่มาตลอดก็กินข้าวทำข้าวตลอดนะครับอันดับแรกผมจะบอกความรู้สึกก็คือผมรู้สึกเศร้านะครับว่าขาดเพื่อนคนหนึ่งที่พูดคุยแล้วก็ปรึกษาตลอดซึ่งในผมในฐานะรุ่นน้องนะครับจะพูดว่านะครับ เรียกว่าตื่นเต้นนะตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่า ขาดเพื่อนครูคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าร่วมวงนะครับในการพูดคุย แล้วก็การอ่านหนังสือ การพูดคุยเรื่องวิชาการต่างๆ การงานนะครับ ผมเชื่อว่าณ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะก้าวหน้าในเรื่องของการงานหน้าที่ต่อไปนะครับ
สาวรุสนี สาเมาะ มาดำรงตำแหน่งในครูผู้ช่วยสาขาวิชาเอกภาษาไทย ก็รู้สึกเป็นเกียรติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาทำงานในสถานที่แห่งใหม่แห่งนี้ค่ะก้าวแรกที่ได้สัมผัสในสถานที่แห่งใหม่นี้ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ ก็สนุกสนานเข้ามาโดยที่ว่าท่านผอ.นาได้กล่าวไว้แล้วว่ามาแค่สองสามคนแต่มากันทั้งหมู่บ้าน จริงๆก็คือทางครอบครัวก็มาร่วมความยินดีมาส่งในวันที่ 22 คือวันที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้เป็นครูผู้ช่วยค่ะ มาจากราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลา ก็รู้สึกว่าในหน้าที่การงานก็เป็นยังไง ก็โอเคแล้วมาที่นี่ก็โอเคยิ่งขึ้น คือตัวเองก็ต้องปรับพัฒนาตนเองในที่พัฒนายังไงจากที่เป็นทั้งครูเป็นทั้งพ่อแม่ให้กับเด็กที่นู่น พอย้ายมาสถานที่หรือที่ทำงานแห่งใหม่โรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนก็เข้ามาปุ๊บก็รู้สึกอบอุ่นสัมผัสกับเพื่อนครูที่โรงเรียนที่นี่ก็เหมือนอย่างพอมูนาพูดนะคะเหมือนมาเป็นเดือนเป็นปี คือมาแบบเข้าหาใกล้ชิดกับเพื่อนครูแม้กระทั่งตัวผอเอง ค่ะก็ประสบการณ์รุสนีและโรงเรียนบ้านต้นสนตอนนี้ก็เหมือนเครือญาติเดียวกันแล้วค่ะคือกันเองก็ขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครูโรงเรียนชุมชนบ้านต้นสนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีและขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครูโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลาที่ได้มาส่งคุณครูรุสนีอย่างเป็นทางการขอขอบคุณค่ะ
ครับจากโรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์นะครับ ครับผมแล้วก็ ต่อไปนะครับ รัตนา อิบติซามัสแซ แล้วก็นายสกาเรียสนินะครับ